ใครก็ตามที่ทำเลวๆกับคุณ ใครก็ตามที่ทำให้คุณร้องไห้และเสียใจ ใครบางคนที่เข้ามาหลอกลวงคุณ นอกใจ หักหลังทรยศ สิ่งใดกันนะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเขา เวรกรรมกำลังจะตามเขาทันหรือเปล่า หลังจากนี้ไปชีวิตของเขาจะดีหรือแย่ลง หลังจากนอกใจเราไปแล้วความสัมพันธ์ของเขากับอีนั่น จะยังสามารถอยู่ร่วมกันได้อีกหรือเปล่า หรือจะมีโอกาสแตกหักและพังทลายลงนะคะ คลิปนี้ไม่เหมาะกับคนใจบาง ไม่เหมาะสำหรับคนโลกสวย และจะเป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ตามบางคนที่อาจจะทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเชื่อเรื่องของเวรกรรม ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น และถ้าคุณเชื่อว่ากรรมจะสนองคนที่ทำไม่ดีกับคุณอย่างแน่นอน สามารถไปต่อกับคลิปนี้ได้เลยนะคะ มาดูกันค่ะว่า ในตอนนี้นะคะ คนที่ทำเลวกับคุณเป็นอย่างไรบ้างนะ มาดูตัวตนของเขากันนะคะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอค่ะ ลีโอ The Magician Tarot นะคะ ใครที่ชื่นชอบการทำนายแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องแม่หมอเป็นกำลังใจไว้ด้วย และถ้าคุณอยากจะเช็คดวงของคุณนะคะ กับคนรักของคุณ คนคุยของคุณ หรือสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สามารถไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลย หรือดูโปรโมชั่นที่หน้า Story TikTok ได้เลยนะคะ มาดูกันนะคะ สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นนะ ตัวตนของคนที่ทำร้ายคุณเป็นอย่างไรนะคะ King of Wands ค่ะ จมูน โอ้โห ในช่วงที่ผ่านมาคุณน่าจะถูกทำร้ายทางจิตใจนะคะ อาจจะรวมไปถึงร่างกายด้วยนะ คุณอาจจะกำลังคิดถึงใครบางคนที่ทำร้ายจิตใจของคุณนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นฝ่ายที่ตัดสินใจที่จะทอดทิ้งคุณไปนะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าแม้ว่าจะโกรธจะเกลียด แต่ก็ยังคงรู้สึกมีความรู้สึกนึกถึงหรือกังวลถึงอยู่นะคะ เขาคนนั้นอาจจะใช้คำพูดที่รุนแรงกับคุณ เขาอาจจะมีการกระทำอะไรบางอย่างที่ทำร้ายจิตใจของคุณ รวมไปถึงเป็นไปได้สูงมากๆนะคะ ว่าเขาคนนี้นะคะใจร้ายกับคุณมากๆเลยนะ เขาหายไปแบบปุบปับฉับพลันนะคะ เขาตัดคุณแบบไม่เหลือเยื่อใยเลยนะ หรือสิ่งต่างๆที่เขาพูดมาการกระทำอะไรต่างๆที่เขาพูดมา มันเป็นการกระทำที่รุนแรงสำหรับคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ง้อขอโอกาส ขอกลับไปขอที่จะอยากใช้ชีวิตด้วยอีกครั้งหนึ่ง หรือขอโอกาสใดๆจากเขา แต่แลดูแล้วเขาตัดคุณอย่างไร้เยื่อใยเลย หายไปเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็คุณอาจจะก่อเกิดการถูกล่อลวงนะคะ อย่างเช่นนะคะ ใครบางคนอาจจะเข้ามา แล้วก็มาจีบคุณทำให้คุณรัก แล้วจากนั้นเขาก็หายไป ด้วยการมีใครบุคคลที่3เข้ามาในความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาค่อนข้างใจร้าย แล้วก็ค่อนข้างที่จะทำสิ่งต่างๆที่ไม่ดีกับคุณนะคะ The High Priestess นะคะ สาเหตุที่เขาหายไปหลักๆก็คือการมีคนอื่นนั่นแหละนะคะ นั่นมันไม่ใช่สิ่งใดเลยนะคะ มันก่อเกิดความไม่ชัดเจน ก่อเกิดความอึดอัดใจ สิ่งใดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ แล้วเขาคนนี้ก็เหมือนกับเลือกไม่ได้นะคะ จะเลือกคุณก็ไม่เลือกนะ แล้วเขาเองก็อาจจะไปหลงเสน่ห์กับคนใหม่ๆนั่นเองนะคะ The Fool ค่ะ เขาคนนี้น่าจะเลิกกับคุณไปแล้ว หรือหายจากคุณไปแล้ว หรือคุณกับเขามีการแยกทางกัน สิ้นสุดตัดจบ ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะนะโดยที่เขาคนนั้นอาจจะเป็นฝ่ายยื่นคำขาดมาว่าเขาต้องการที่จะไปจากคุณ เขาต้องการเป็นอิสระจากคุณทำให้คุณนะคะ อาจจะเข้าสู่ช่วงเวลาของการผิดหวังเสียใจหรือร้องไห้ในช่วงที่ผ่านมา มองว่าเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นมาแล้ว 3-5 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งนี้ที่แม่หมอพูดไปเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณได้พบได้เจอพอดีเลยนะคะ คุณอาจจะเจอกันทรยศหักหลังอะไรบางอย่างจากคนรักเก่าๆของคุณ คนคุยเก่าๆ สามีภรรยา กิ๊ก คนคุยของคุณที่ทำร้ายจิตใจของคุณนะคะ แล้วก็ทำให้ก่อเกิดการเลิกลาไป ก็สามารถไปต่อกับคำทำนายข้างหน้าได้เลยนะคะ มาดูกันว่าเขากับมือที่3จะไปกันรอดหรือเปล่านะคะ อีนั่นกำลังจะได้รับผลกรรมอะไรหรือไม่ หรือสิ่งเลวๆที่เขาทำกับเราเนี่ย มันจะได้รับวิบากกรรมอะไรกันที่รออยู่ ไปต่อกับคำทำนายข้างหน้าได้เลยค่ะ หลังจากที่เขาคนนั้นจากคุณไปแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะไปอยู่กับมือที่3หรือบุคคลอื่นๆนะคะแม่หมอมองว่าเขาเองก็ไม่ได้มีความสุขมากนักนะคะ สังเกตจากพลังงานของไพ่ใบที่33ของไพ่ผีฟ้านะคะ มองว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะหึงหวงซึ่งกันและกันนะ มันเป็นความรักที่รู้สึกเร่าร้อน ราคะรุนแรงนะคะสำหรับไพ่ใบที่22นะ และดูแล้วเขาน่าจะตัวติดกันกับคนรักคนคุยของเขานะคะ หลังจากเลิกกับคุณไปเนี่ยมันแลดูเหมือนรักกันดีแต่ลึกๆเขาเองก็หวาดกลัวว่าจะมีใครเข้ามาแย่งความรักครั้งนี้ไปหรือเปล่านะคะแล้วก็นะคะอาจจะเป็นการระแวงว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะไปมีชู้ จะมีบุคคลที่3จะมีคนอื่นๆเข้ามา หรือตัวของเขาเองนะคะจะเริ่มมีปากมีเสียงมีการโต้เถียงกันอย่างแน่นอนนะคะความรักที่แย่งชิงจากคุณไปเนี่ยหรือหลังจากทำไม่ดีกับคุณแล้วแล้วไปคบหาดูใจกันเองแม่หมอมองว่ามันจะเป็นสิ่งที่เขาจะระแวงกันเองนะคะคนรอบข้างจะไม่ให้การยอมรับนะคะนะอย่างเช่นครอบครัวของเขาเนี่ยอาจจะไม่เห็นด้วยกับการที่เขาเปิดประตูให้บุคคลอื่นๆเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อาจจะมีการโต้เถียงกับญาติผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างที่ไม่เห็นด้วยรวมไปถึงตัวของเขาเองก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งนะคะกับคนรักของเขาหรือคนที่เขากำลังกิ๊กๆอยู่คุยอยู่เนี่ยแหละนะเพราะมันเหมือนต่างฝ่ายต่างระแวงซึ่งกันและกันนะคะว่าตัวเองจะเป็นเหยื่อรายต่อไปเมื่อไหร่เมื่อเขาได้กันมาง่ายๆเนี่ยนะเกิดจากการที่เหมือนกับไม่รู้ผิดชอบชั่วดีก็กลัวเหมือนกันว่าคู่ของตัวเองจะทำเรื่องเลวๆกับตัวเองนะคะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกเหมือนใส่หน้ากากเข้าหากันแม้ว่าจะบอกว่ารักกันแต่ลึกๆมันไม่สามารถเชื่อใจได้มันวางใจไม่ได้อะค่ะแล้วก็แลดูแล้วเนี่ยคนของคุณเนี่ยนะคะแม่หมอมองว่าคนที่เขาเลือกไป ก็ใช่ว่าจะดีนะคะนะคนคนอาจจะเข้ามาเพราะหวังอะไรบางอย่างเช่นหวังให้คนของคุณเปย์เงินเปย์ทอง support สนับสนุนช่วยเหลือหรืออาจจะเข้ามาปอกลอกนะคะไม่ได้จริงใจ 100% เต็มนะคะแล้วก็สิ่งอะไรที่มันเป็นเรื่องของสันดานนะคะอย่างเช่นอาจจะเป็นอะไรที่เขาเนี่ย อาจจะเจ้าชู้ใช่ไหมคะแอบคบกันสุดท้ายเขาเองก็จะโดนผลกรรมแบบเดียวกันเลยนะคะ23เนี่ยมันเป็นไพ่ชู้นะคะก็อาจจะเกิดการที่ไม่ไว้ใจกันในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะในความสัมพันธ์นี้ที่จะนอกใจซึ่งกันและกันเขาทำสิ่งใดกับคุณเขาจะได้รับผลกรรมนั้นนะคะจะนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งนะคะอึดอัดนะคะเป็นคู่กรรมนะคะคุณมันเป็นคู่ที่ทะเลาะเบาะแว้งแล้วจะไม่มีความสุขรวมไปถึงนะคะไม่เป็นความรักที่มันไม่สามารถไว้ใจหรือมีความซื่อสัตย์ให้แก่กันและกันได้นะคะแม่หมอมองว่าเขาคนนั้นก็จะ มีโอกาสได้รับผลกรรมนะคะเพราะลึกๆแล้วมันไว้ใจกันไม่ได้นะคะแล้วก็แลดูมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีความลับกับอีกฝ่ายเสมอเลยนะคะประมาณนั้นนะแล้วก็อาจจะมีการข่มกันเกิดขึ้นในอนาคตนะคะอย่างเช่นนะคะ ฝั่งของอีกคนนึงที่ได้คนของคุณไปอาจจะมีการพยายามที่จะข่มคนของคุณให้อยู่ในโอวาทของเขาอะไรประมาณนั้นนะคะเป็นความรักที่ค่อนข้างทำลาย ไม่สบายใจหงุดหงิดอึดอัดมีการทรยศนอกใจและใส่หน้ากากเข้าหากันค่ะ แม่หมอว่ากรรมรอเขาอยู่แน่นอนนะคะนะวันนี้ไม่เกิดขึ้นวันหน้าต้องเกิดขึ้นนะบุคคลไหนทำสิ่งใดย่อมได้รับสิ่งนั้นเป็นการตอบแทนนะคะสมัชนะนะคะไพ่พระแม่กาลีบอกว่านะคะ หลังจากที่เขาเลิกลากับคุณไปเนี่ยนะคะพระแม่ก็ได้ทำการตัดพลังงานที่ชั่วร้ายสิ่งต่างๆนะคะให้มันแบบเหมือนเคลียร์พลังงานที่ไม่ดีออกไปและทำให้ตัวตนของคุณเนี่ยนะคะได้รับพลังงานใหม่ๆมีโอกาสที่คุณอาจจะได้เจอคนใหม่คนถูกใจเข้ามานะคะกุยหการีนะคะความรักความสัมพันธ์ที่เขาแย่งชิงคุณไปเนี่ยนะหรือคนที่โกหกและทำร้ายคุณก็กำลังจะได้รับความไม่ซื่อสัตย์ความที่เป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะแล้วก็อาจจะเป็นความรักที่ไม่มีความชัดเจนมากนักนะคะโอ้แรงมากนะคะ ต่อมาใบนี้นะคะและสิ่งต่างๆที่เขาได้ไปหลังจากแย่งชิงคนของคุณไปเนี่ยมันก็จะเป็นความรักที่เหมือนกับอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมีการตีสองหน้ารู้หน้าไม่รู้ใจภายหน้านะคะอาจจะทำเป็นอ่อนหวานนุ่มนวลนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆในใจเนี่ยหวังปอกลอกหวังปองร้ายนั่นเองนะคะไม่ค่อยดีเลยนะจริงๆนะคะแล้วก็เมื่อเขาได้คนของคุณไปก็จะเกิดความอ่อนไหวเปราะบางทะเลาะกันนั่นเองนะคะและพระแม่ก็เตือนด้วยว่าสิ่งเหล่านี้จะมีโอกาสเกิดขึ้นเพียงแต่ต้องรอการและเวลาที่เหมาะสมค่ะบุคคลทำสิ่งใดไว้ก็ย่อมได้สิ่งนั้นนั่นเองนะดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลใจนะคะและพระแม่ก็รับรู้แล้วนะคะว่าคุณได้รับสิ่งที่ไม่ดีความรักของเขานะคะมันเป็นความรักที่ไม่ชอบมาพากลแต่แรกพระแม่จึงเตือนว่ายังไงก็ตามสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดปกตินะคะดังนั้นคุณต้องดูให้ดีๆถ้าเขากลับมาขอโอกาสกลับมาวนเวียนมาหาคุณเนี่ยคุณลองดูให้ดีๆนะคะว่า คุณอยากจะกลับไปยุ่งกับคนที่ผิดศีลธรรมจริง ๆ หรือเปล่านั่นเองนะคะนะแล้วก็แลดูแล้วเขาน่าจะมีการหักล้างกันเองทำลายกันเองนะคะ ส่วนตัวตนของคุณนะคะ คุณจะมีโอกาสได้เจอกับรักใหม่ๆ คนใหม่ ๆ ที่ใช่มากกว่าที่กำลังจะเข้ามา เวรกรรมนี้นะคะจงปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติค่ะนะมันเป็นเรื่องของเขาแล้วที่เขากำลังจะได้รับผลกรรม ส่วนตัวของคุณนั้นจะมีโอกาสไปเริ่มต้นกับใครใหม่ ๆ ที่เป็นคนถูกใจที่เป็นคนที่ใช่และจะเป็นคนที่เข้ากันได้ดี ที่กำลังจะเดินทางมาถึงคุณนั่นเอง ถ้าคุณรู้สึกนี่ว่านี่มันเป็นพลังงานของคุณนะคะ เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และก็คนชั่วกำลังจะได้รับผลกรรม พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานนี้ไปได้เลย เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน และขออวยพรให้คุณสามารถ move on และได้เจอรักที่ใช่สำหรับตัวตนของคุณเองนะคะ